안녕하세요 Sunday thirteen June twenty ten วันอาทิตย์ที่ สิบสาม มิถุนายน สองห้าห้าสาม ก็มางาน มักโกลีฮันชิก สองพันสิบ ก็เป็นงานเรียกว่าไวน์ข้าว ก็คล้ายๆสาโทบ้านเรานะครับ เป็นงานจัดแสดงสินค้าไวน์ข้าวของเกาหลี ก็มีการมาออกบูธเต็มไปหมดเลยครับ There are variety of makkolli shop show the makkolli variety taste and variety drink for drinking นอกจากนั้นก็มีอาหารหลายชนิดมาโชว์ด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากอาหารก็มีมักโกลี แล้วก็พวกอาหารแห้งต่างๆ ปลาหมึก ปลาแห้งอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยครับ ก็มีdisplay เรื่องก็การทำแป้งตก ตกก็เป็นแป้งอร่อยของเกาหลีนะครับ ต้องมาทุบเป็นเวลานานเลยกว่าจะเอามาทานได้ อันนี้ก็เป็นการแสดงการทำตกนะครับ แป้งตกเนี่ยต้องทุบเป็นเวลานานเลยครับ กว่าจะนำมาใช้ทานได้จนนิ่มเหนียวเนี่ยครับ ทุบเป็นหลายชั่วโมงเลยครับ They demonstrate how to make a tok, very difficult to make tok, very beautiful and delicious นะฮะขวดขาวๆเนี่ยนะฮะนี่ก็คือมักโกลีครับ มักโกลี very good for drinking แล้วก็มีการเล่นเกมครับถ้าดีดโดนแล้วก็จะได้รางวัลนะครับนี่ฮะเล่นเกมกันสนุกสนานครับ very fun, very enjoy game. This is a survey uh, put the mark for the many variety of chick อันเป็นการให้คะแนนอาหารเกาหลีที่ท่านชอบนะครับ อันนี้เป็นซัมเกตัง ไก่ต้มโสม ซุปไก่ต้มโสมครับ อันนี้ก็เป็นยุกเคจัง ก็มีผักหลายชนิดนะมั้งครับ นี่ก็เป็นปินเดต็อก นี่คำว่าต็อกก็คงเป็นทำจากส่วนประกอบของแป้งนะครับ คงจูต็อกป๊อกกี้ ก็เป็นแป้งต็อกเอามาผัดมั้งครับ ก็เป็นบีบิมปับข้าวคลุกผักอร่อยครับ บางทีก็มีไข่ด้วยนะครับ อร่อยมากผมชอบมากครับ บีบิมปับ อันนี้ก็ฉับเชวุ้นเส้นผัดผัก very delicious.
นี่ก็เป็นบุนโกกิปกติก็จะเป็นเนื้อแผ่นสไลด์บางๆย่างแล้วก็มากินกับผักนะครับ อร่อยครับ อันนี้ก็เป็นคาวบี้ครับซี่โครงครับ เป็นทั้งหมูทั้งเนื้อก็แล้วแต่ครับซี่โครงคาบี้ กิมจิครับ โอ้ ผักกิมจิอร่อยมากครับ มีรสชาติหลายแบบนะครับ กิมจิ อันนี้ก็เป็นต๊อกแป้งต๊อกอีกเหมือนกันนะครับ แป้งทำเป็นรูปละรูปแบบหลายๆอย่างนะครับ นี่ก็เป็นโพซัมก็มีผักหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีอาหารหลายแบบนะครับ ในจานเดียวกัน คนซดบีบิมปับก็เป็นบีบิมปับอีกแบบหนึ่งนะที่มีผักหลายชนิด มีไข่ตรงกลางด้วยครับ ก็เป็นแป้งตกอีกแบบหนึ่งฮะทำอีกหลายรูปแบบครับ โอ้มีหลายอย่างมานี่ก็ตกครับ มักกะลีก็มีให้ชิมแล้วก็มีให้ขายด้วยนะครับ ก็สนุกสนานครับงาน Makkolli Fair สองพันสิบ บริเวณใกล้เคียงก็มีงานอีกมากมายนะ มีการแสดงดนตรีการโชว์ต่างๆมากมายครับ There are variety of show allowed there and also music and show variety of show and near the city hall also have a music also ก็ใกล้ๆ City Hall ก็มี music เหมือนกันนะครับ มีการแสดง music งานมักกะลีก็จัดใกล้ๆกับ City Hall นั่นเองนะครับ นี้ก็งานของตรงชองเกชอนก็มีดนตรีเหมือนกันนะครับ โอ้วันนี้มี สามสี่ งานติดๆกันเลยครับ อยู่ใกล้ๆ area ใกล้ๆกันหมดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชองเกชอนครับ ก็มีดนตรีด้วยครับ Please put like share and follow กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย thank you คำสาม